สวยกว่าถูกเทียบรัศมีเบลล่า ญาญ่า อุรัสยากวาดพรีเซนเตอร์ สามสิบ ตัว ค่าตัวแตะ หนึ่งพัน ล้าน ถึงอึ้งจำนวนสินค้าที่ญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์ เยอะขนาดนี้ไม่รวยให้รู้กันไป สุดปังแบบต้องอิจฉาเบาๆ เมื่อญาญ่า อุรัสยา เปิดเผยจำนวนสินค้าที่เธอรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ โดยญาญ่าเผยว่า คือปีนี้พรีเซนเตอร์ประมาณ สามสิบ ตัว รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆ ชุดแบรนด์ที่ร่วมมือด้วยกันก็รู้สึกว่าตรงกับย่า แต่ก็ยังรับพรีเซนเตอร์ได้เรื่อยๆ ส่วนเรื่องเรทค่าตัวติดโผอันดับต้นๆของไทยนั้น ญาญ่าบอกไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห แบบนี้ไม่รวยให้มันรู้ไป เป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยและเพอร์เฟกต์มาก สำหรับนางเอกสาวระดับซุปตาต้นๆของเมืองไทย อย่างญาญ่า อุรัสยา เธอเป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งที่สวนจตุจักร นอกจากเธอจะรวยระดับพันล้านแล้ว แต่เธอก็ยังทำตัวธรรมดา ไม่บ้าแบรนด์เนม อีกทั้งยังวางตัวดี และเป็นที่ยอมรับของสังคม และเป็นแบบอย่างที่ดีอีกด้วย วันนี้เราจะพาไปส่องความรวยของสาวคนนี้กัน เริ่มจากที่คุณพ่อเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ Stock Exchange ที่นอร์เวย์ ประเทศที่มีความมั่งคั่งมากที่สุด ติดต่อกันเป็นปีที่ เจ็ด จากประเทศกลุ่มสำรวจ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก บ้านที่พัทยาก็อยู่ในย่านที่ดี หรือเป็นที่ดินที่แพง มีคอนโดที่สุขุมวิท มีเรือยอชต์ มีสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ทั้งในนอร์เวย์และในไทย ด้านการศึกษา มัธยมศึกษา เรียนที่โรงเรียนบางกอกพัฒนา โรงเรียนนานาชาติบางกอกพัฒนา ทางด้านอุดมศึกษา ศึกษาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอินเตอร์ ส่วนพี่สาวเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ